On Roblox วันนี้เจ้าเบคอนชวนพี่ OHMAN ทำเรื่องวุ่นๆอีกแล้ว โดยการที่เราปลอมตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วใส่ชุดสไปเดอร์แมนปลอมตัวเป็นเจ้าทีวีแมนที่แบบว่าเป็นไททันตัวใหม่ล่าสุด เรามาดูกันดีกว่าว่าพี่ OHMAN จะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า
ได้เวลาซุปเปอร์ฮีโร่ออกลง
เฮ้ยเบคอนโทรตามพี่ OHMAN มา map อะไรอีกนั้นเนี่ยเอ้ยกราบสวัสดีและยินดีรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F12 ด้วยนะครับผม ตอนนี้พี่ OHMAN กำลังขี่ยานอวกาศไปหาเบคอนอยู่นั่นเอง <laughs> น้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะพี่ OHMAN จะได้มีคลิปสนุกๆลงให้ดูทุกวันเลยปึ๊บลงไปดูข้างล่างก่อนจึ๊บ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 ไหนเบคอนอยู่ไหนนะ
โอ้แมน
โอ้เดี๋ยวได้ยินเสียงเบคอนแล้วน้องปึ๊บบังคับยานลงไปก่อนโอ้โหยานเร็วมากเลย
โอ้แมนโอ้แมน
อ๋อนั่นไงเจอเบคอนแล้ว
โอ้แมนฮัลโหลฉันอยู่นี่
โอ้โหสวัสดีเบคอน
ฉันกินไอติมอยู่นะโอ้แมน
โอ้โหเดี๋ยว <laughs> ไปเอาไอติมมาจากไหนเดเบคอน
เขาไปเอามาจากโรงเรียนยังไงล่ะ วันนี้วันอาทิตย์ไม่ได้กินไอศครีมแม่ก็เลยซื้อไอศครีมมาให้ที่บ้านนะโอ้แมน
โอ้โหอร่อยไหมอะเบคอนขอกินมั่งได้ไหมอะ
ไม่ได้หรอกไปดีกว่าโอ้แมนขี้ขอ
เอาเดี๋ยว
เด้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 วี
เดี๋ยวอะไรของเขาเนี่ยเดี๋ยวไหนขอไปดูก่อนดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตใหม่นะน้องโอ้โหเดี๋ยวโอ้มี Titan Speaker Man แล้วก็โอ้ อ๋อแล้วก็โอ้โห TitanTvMan โอ้ว้าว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 จากฮีโร่เป็นที่ฆาตกรเห็นไหมตัวที่มีทีวีหลายๆอันนะก็คือร่างอัปเกรดของเขาที่แบบว่าเก่งมากๆเลยน้องๆในซีรีส์ของ Skibidi น้องๆคนไหนได้ดูในซีรีส์แล้วนี่เลยเอามาปัดตก
โอ้แมนนายทำอย่างนั้นทำไมอ่ะนายไปทำพวกทีวีแมนทำไมอ่ะโอ้แมน
เดี๋ยวก่อนเบคอนเดี๋ยวถ้าเราเข้ามาอย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรเล่นนะดิ
ฉันมีภารกิจนะโอ้แมน
ภารกิจอะไรเหรอ
ภารกิจวันนี้ก็คือเราจะปลอมตัวเป็นทีวีแมน
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> สมน้ำหน้า
เอ๊
เจ้าโอ้แมน
ไม่เอาแล้ว
แก้วแหววโอ้แมนฉันเห็นนะเมื่อกี้นายโดนเจ้าสปีกเกอร์แมนไททันน่ะทำร้ายได้ละ
เล่นแบบนี้ทีไรเจ็บตัวทุกทีเลยเบคอน
กินไอติมดีกว่าแจ๋วแหววเงียบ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 โอ้แมนขี้แง
กลัว
โอ้แมนวันนี้เรามีภารกิจด้วยล่ะ
ทำภารกิจอะไรเบคอน
ก็วันนี้ฉันว่าฉันจะแจกนาย100 Robux
ว้ายเอ้ยเดี๋ยวว้ายเฮ้ยเฮ้ยลุกไม่ขึ้นเฮ้ยอุ้ยอุ้ยไททันอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังพูดภารกิจไม่จบเลย
โอ้แมนนี่ฉันมีปืนฉมวกได้ล่ะ
เบคอนเอาไปทำอะไรเหรอ
วันนี้เราจะมาเล่นเป็นสไปเดอร์แมนกันไงล่ะถ้าเราเอาเนี่ยยิงไปตรงหลังคาเหมือนเราชักใยเลยโอ้แมน
นี่เบคอนฉันได้ปืนฉมวกมาแล้วหรือว่าปืนฮุกอ่ะ
โอ้แมนควบคุมมันดีๆนะนี่ฉันจะเล่นให้ดูไปทางหลังคาทางนู้นเลย
ไหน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 โชว์หน่อยดิเบคอน
ยิงไปที่หลังคา ติดต้นไม้โอ้แมน โอ้แมนจะติดต้นไม้
<laughs> เดี๋ยว
อย่ามัวหัวเราะฉันสิฉันเอาออกไม่ได้นะโอ้แมน
เดี๋ยวนายจะบอกว่าให้ทำภารกิจเป็นสไปเดอร์แมนแล้วเดี๋ยวนายมาเป็นอย่างนี้เองเนี่ยนะเบคอน
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
โอเค ฉันขอลองก่อนนะจึ๊บจึ๊บนี่อ๋อเบคอนมันจะยิงอ๋อ <laughs> เดี๋ยวปืนติดต้นไม้เดี๋ยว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 ติดทั้งคู่เลยเบคอน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะขอฝึกพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความสามารถอันใหญ่ยิ่งจึ๊บสไปเดอร์โอแมนโอ้โหนี่เบคอนเราต้องคลิกไปอีกต้นไม้หนึ่งอย่างนี้มันถึงจะเปลี่ยนที่
จริงเหรอไหนลองทีโอแมน
นี่ฉันไปตรงนู้นแล้วจึ๊บนี่
เอ้ยจริงๆด้วยโอแมน
ก่อนอื่นเลยเราลองลงไปแบบว่ารีวิวแบบว่าเจ้าตัวแบบว่าตัวที่มันอัปเดตมาใหม่ดีไหมแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ย Speaker โอ้ย
โอแมนโอแมนนี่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 
เดี๋ยว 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 Speaker ขึ้นไปได้ไงโอ้เดี๋ยวอุ้ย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 เดี๋ยวแล้วเบคอนไปเลยจึ๊บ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  จึ๊บฉมวกโอ้โหเดี๋ยวจึ๊บฉมวกจึ๊บนี่โอ้โหนี่เราจะโชจูกล้วยมาแล้วมาแล้วโชจูเว้ยโชจูโชจูนี่ไงโอ้โหจุกหลบ TV Man โอ้โหดู Big TV เห็นไหม Big TV Man นั่นคือแบบเว้ยมาแล้ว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 ยิงจุกยิงจุกโอ้โหเป็นไงโอ้โหนี่ชำนาญการโอ้แมนระดับที่55จึ๊บจึ๊บโอ้ยโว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 ้ยยิงจุกยิงจุกโว้ยโว้ยเขาตีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละปฏิบัติการฮีโร่ของโอ้แมนยังไงวันนี้อุ้ย อย่าพูดไม่จบเลย
โอ้แมนห้องนี้เป็นห้องที่อัปเดตมาใหม่ล่ะมันเป็นม็อบฟรีล่ะโอ้แมน
ม็อบคืออะไรเหรอ
ก็คือ skin เนี่ยล่ะเราสามารถเปลี่ยน skin ได้เลยนะ
โอ้โหไหนเบคอนตัวไหนคืออัปเดตมาใหม่อะเบคอน
นี่เลยเจ้า Big TV Man อะโอ้แมนแล้วก็เจ้า TitanTvMan สองตัวนี้เลย
โอ้ my god นี่น้องๆ Titan TV Man กับ Big TV Man อัปเดตมาใหม่โอ้โหดูฟังก์ชัน Titan TV Man แบบครบมากเลย
เงียบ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 
เดี๋ยว ให้ฉันทำงานอยู่คนเดียวเลยนะเบคอน
เงียบเงียบแต่ไอติมมันอร่อยนี่นาโอ้แมน
ตอนนี้เขาก็มีห้องให้เรามาเลือกด้วยนะน้องๆน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นแบบนี้เดี๋ยวพี่โอแมนจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะเข้ามากดเล่นกันได้เลยนี่ตัวนี้เลยที่ไล่เราเมื่อกี้เนี่ยแต่เขาบอกว่าตัวนี้มัน OP มากเลยนะเจ้าเบคอน
เงียบเงียบไอติมอร่อยจังเลยเงียบเงียบเงียบ
เฮ้ยเบคอนฟังกันก่อน
ขอโทษทีนะอ้อแม่ ฉันก็ฟังนายอยู่เนี่ยเงียบเงียบเงียบ
ฟังมากๆเลยเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยเจ้า TitanTVMan เนี่ยมันรวมร่างกับ Headphone Man นะ
ยิ้ม โอ้แมนฉันจะจับนาย
เดี๋ยวเบคอนเบคอนอย่าเบคอนอย่าเบคอนอย่าเฮ้ยเฮ้ย
นี่เปียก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 
เฮ้ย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 
ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า
เฮ้ยเบคอนนายมั่นใจไหมเนี่ยว่าชุดนี้เราจะเก่งจริงๆเนี่ย
นั่นใจสิอ้อแมนยังไงชุดอันนี้ก็คือชุดซุปเปอร์ฮีโร่เลยนะเราคือซุปเปอร์ฮีโร่ยังไงเราก็ต้องชนะหยิบฉมวกออกมาอ้อแมน
นี่ฉันหยิบออกมาก่อนนายอีก
ได้เลยงั้นฉันก็หยิบอะจึ๋มแก้วแหวว
โอเคซุปเปอร์ฮีโร่เตรียมตัวออกลงน้องๆถ้าเกิดอยากให้พี่โอแมนกับเบคอนนี่ไปอย่างนี้อีกก็ช่วยกันนะทำอะไรนะเบคอน
ช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์เท่านั้นเองให้มันครบ 1,000 ไลค์โอ้แมน
เอาอย่างนั้นจริงๆอะเบคอน
ถ้านายไม่สนใจเดี๋ยวฉันจะลงไปให้ดูนะดูเจ้า TitanTvMan ข้างล่างนั่นเดี๋ยวฉันจะลงไปหามัน Let's go
โอ้ยโอ้เบคอนไปแล้วพี่โอแมนก็ไปมั่งชึบนี่เลยอุ้ยอุ้ยมันวิ่งมาหาเบคอนแล้วเฮ้ย
ยิงขึ้นไปยิงขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยซุปเปอร์ฮีโร่ซุปเปอร์ฮีโร่ว้า
8823กดตรงนี้ เว็บเว็บเว็บซุปเปอร์ฮีโร่โอ้แมนอยู่ไหนนะ
เฮ้ยดูเบคอนสิมาแอบกินไอติมอยู่คนเดียวเลยปล่อยให้พี่โอแมนโดนเปียๆเมื่อกี้เจ้า TitanTVMan ไล่พี่โอแมนน่ะ
เอ้สกีบินี่ตัวนี้ก็น่ารักดีลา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 ไอติมรอโอแมนมา
เบคอนฉันอยู่ข้างหลังนาย
อันนี้
เดี๋ยวเมื่อกี้นายขี่ผมหนีทำไมเบคอน
กับผมมันเป็นซุปเปอร์ OP ของฉันยังไงล่ะไม่ใช่ไมโปจิตา
เดี๋ยวโบยิตะไม่เกี่ยวเลยฉันข้องใจกับนายมากๆเลยใส่ชุดสไปเดอร์แมนแต่นายใช้พรมบินหนีเนี่ยนะ
ก็สไปเดอร์แมนมันยิงไม่ทันนี่นะโอ้แมน
โอ้แล้วก็ปล่อยให้ฉันโดนเปี้ยๆนะ
สนุกดีออกกินไอติมไหมเอาไหม เงียบเงียบ
เบคอน
เฮ้ยโอ้แมน
มานี่มานี่
เฮ้ยไปแล้วจ้า
ไม่สนหรอกฉันจะต้องจัดการแก
ไม่จัดการหรอก
ว้ายเว้ยทีวีแมนก็ไม่รอดเลยเจ้าเบคอน เฮ้ยเบคอนยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
นี่มาแล้ว ตื่นได้แล้วโอ้แม่ตื่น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 โอ้แม่ฉันมีภารกิจเร็วๆเลยคลิปจะจบแล้ว
เฮ้ยอะไรนะเบคอน
โอ้แมนเอาอย่างนี้ไหมเราไปกลายร่างเป็นพวกทีวีกันแล้วเราก็ใส่ชุดสไปเดอร์แมนไงล่ะเป็นภารกิจพรางตัวสายลับของพวกเราวันนี้เราจะมาเป็นนาตาชาโรมาเนฟ
นอฟไม่ใช่เนฟ
นับกันนับเย่เย่เย่ภารกิจโอ้แมนเบคอนซุปเปอร์ฮีโร่ฮีโร่
โอ้ภารกิจอย่างนี้เอาสิได้ออกมาไม่ดีสักทีเลยเบคอน
เอาน่าลองไปดูไปเปลี่ยนชุดกันอ้อแมน
พร้อมไหมเบคอน
พร้อมแล้วเอาก็สปีดออกมา
นี่ก็สปีดพร้อมแล้วอุ้ยชุบ
ฉันก็พร้อมแล้ว
ไปแล้วสกอร์วู้ซุปเปอร์ฮีโร่
ฮีโร่ออกแล้ว
เฮ้ยไปเร็วเบคอนเราต้องไปหานี่ไปล่อมันมานี่ตัวเร็วๆเราต้องกำจัดมันเอางี้ใครกำจัดมันได้ต้องพามันตกหลุมเร็วๆเร็วๆเร็วๆเฮ้ยจึ๊บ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 มานี่มาตกหลุม
โอ้แมนระวังนะ
ได้เลยนี่ภารกิจแรกหนึ่งตัวจึ๊บมาเฮ้ยเบคอนระวัง
นี่โอแมน
เบคอนถอยไปก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเองนี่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 โอ้โหเย่เบคอนฉันทำได้แล้วเฮ้ยเอาเบคอนไปไหนเนี่ยเอา
นี่ฉันอยู่นี่โอแมนเก่งที่สุดเลย
เป็นไงฉันกำจัดมันได้เอ้ยเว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 ้ยนี่มาอีกตัวนึงเบคอนช่วยด้วย
ไม่ช่วยหรอกฮ่า
เฮ้ยนี่กระโดดจุกนี่โอ้โหเป็นไงน้องๆวิธีกำจัดเจ้าพวกทีวีแมนในแมปนี้
โอแมนวันนี้นายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่เก่งที่สุดเลย
<laughs> ใช่แล้วล่ะเบคอน <laughs> เฮ้ยเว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 ้ยเฮ้ยถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เบคอนเดสมองเทงไปแล้ว